พอได้แล้วครับพอได้แล้ว พวกคุณเป็นบ้าอะไรกันเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะแต่ไม่ควรมีใครต้องเจอแบบนี้โดยเฉพาะคุณ คุณบอกว่าคุณรักเขาแต่สิ่งที่คุณทำมันไม่ใช่เลยคุณกำลังทำร้ายเขาอยู่ แล้วผมขอรบกวนนะครับหยุดถ่ายได้แล้วครับ ผมขอรบกวนอย่าเอาเรื่องนี้ไปทำข่าว ถ้ายังฝ่าฝืน พวกเราจะฟ้องนะครับ ขอตัวแล้วครับ ทางนี้ครับ นี่ครับ
เนี่ยเห็นคุณกันตาไปทางเนี้ย
คุณโอเคไหมครับ เดี๋ยวครับคุณจะไปไหนครับ
ฉันคือใคร ฉันคือการตาเลิศเวลา ฉันจะไม่ทำให้พวกมันเห็นว่า พวกมันจะเจออะไรถ้าเผื่อจะเล่นกับฉัน
ใจเย็นก่อนนะครับผมรู้ว่าคุณจัดการพวกเขาได้ แต่คุณจะออกไปตอนนี้พวกเขาทำร้ายคุณอีกเหรอครับ
ยังกล้าโทรมาอีกเหรอ แกคิดว่าแกจะหนีรอดไปได้เหรอ ฉันจะให้คนของฉันตามหาแกให้เจอเนี่ยแล้วก็ฆ่าแกให้ตายเหมือนหมาข้างถนนเลย
คุณส่งคนมาฆ่าผม ผมก็แฉคุณกลับ ผมว่าตอนนี้เราก็หายกันแล้วนะ แต่ที่ผมโทรหาคุณน่ะ ผมมีข้อเสนอ
ข้อเสนอเหรอ แกทำกับฉันขนาดนี้แล้วคิดว่าฉันจะเอาแกไว้เหรอ
ก็เพราะผมรู้ไง ผมถึงไม่คิดจะอยู่เมืองไทยร้อยคุณส่งคนมาฆ่า ผมจะไปอยู่เมืองนอกผมต้องการสักร้อยล้าน
ร้อยล้านเหรอ แกบ้าไปแล้ว ฉันจะเอาเงินร้อยล้านเนี่ยนะจ้างคนไปฆ่าแกไง
นี่มึงอย่าปากดีนะ เอาเงินมาให้ผม แล้วผมก็จะหายไปจากชีวิตคุณตามที่คุณต้องการ
คุณจะไม่ได้เงินแม้แต่บาทเดียว
แกเป็นใครวะ
แล้วสิ่งที่คุณพูดตั้งแต่แรก เราได้อัดเสียงไว้หมดแล้วเพื่อดำเนินคดีกับคุณ ต่อให้คุณได้เงินร้อยล้านไปก็ไม่มีประโยชน์ เพราะคุณจะไม่ได้ใช้ในคุก
ฮัลโหล นี่มึงวางสายใส่กูเหรอ
ผมว่าคุณควรไปแจ้งความนะครับ แล้วก็อย่าไปคุยกับเขาอีก
นายไม่ดีใจเหรอที่ฉัน เจอเหตุการณ์แบบนี้ เพราะฉันทั้ง ทำร้ายทั้งรังแกเอรินเจ้านายของนาย ฉันคิดว่านายจะสะใจซะอีก
จริงอยู่ที่ผมไม่พอใจกับสิ่งต่างๆที่คุณทำกับคุณลิน แต่ผมไม่เคยสะใจความผิดพลาดของคนอื่น โดยเฉพาะสิ่งที่เขาทำกับคุณ ผมรับไม่ได้
ไม่มีอะไรหยุดอำนาจเงินผู้คนต่างพร้อมจะไล่คว้า
ทุกอย่างทุกอย่างใครก็ต้องการ
ไม่มีผู้ใดหลีกหนีอำนาจเงินพ้นด้วยไม้จะได้มา
ทุกอย่างทุกอย่างใครก็ต้องการ
และเงินก็ทำเปลี่ยนดำเป็นขาวได้ราวกับเลขได้อย่างนั้น
ทุกอย่างทุกอย่างใครก็ต้องการ
อู้